ทำการเกษตรพอเพียง แบ่งปันหล่อเลี้ยง ผู้คนบ้านเฮา สวนยายสินมีรถไถนาแล่นผ่าน จักรยานสามล้อมอไซค์ สวนยายสินไม่ไกลไม่ไกล ถ้านั่งรถไฟก็ต้องต่อรถยนต์
เมื่อนั้นนั้น
สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายศิลป์กับสิพามาพบกับเกษตรอ้อยเงาะแอ้แงะ
อันเมื่อเมื่อนั้นที่อาแฟนเขามานี่มาเอาข้าวโพดสิ
เกษตรทั่วทิพย์แถวแดน มื้อนี้ยายศิลป์กับสิมาปลูกบักถั่วลิสง
รถอันไฟเตรียมกับอีนั่น
ถั่วดินบ้านเฮานี่แหละค่ะมื้อนี้
เอาว่าเขาเห็นเขามาจอดที่นี่วัน
เริ่มสิปลูกตะวันเราก็ไถดิน
ว่าเขาเตรียมบ่ได้มาเอาเตรียม
แล้วก็ยกร่องให้
ที่อาสีแดงไง
ก็เลยสิมาปลูก ยายศิลป์ก็เลย
แล้วมาอย่าง
หยอดปุ๋ยรองพื้นก่อน
รับรถอีนุนแลน้ำกลนกันมาวานเจ้าก็อยู่นี่ไหม
แล้วยายศิลป์สิพามาเบิ่งวิธี
โยโย่บ่บ่จอดจะคันนี่หรอก
เรามาเอาไอ้เขี้ยวมาเอาข้าวโพด
เอาก็ว่าบ่จอดไปเลี้ยวมาเห็นจอดอยู่นี่เด้
มาเอาในข้าวโพดมาเอาลำข้าวโพด
มันจะบอกเกี่ยวหรอมาเอารับบ่พวดอ่ะ
นี่ยายสินสิพามาเบิ่งวิธี ยายสินจะห้องพื้นด้วยปุ๋ยชีวภาพก่อนเนาะค่ะเนาะปุ๋ยปุ๋ยเคมีมันแพง มื้อก็เลยเอาปุ๋ยชีวภาพ <laughs> ยายสินเอาเอาแทนปุ๋ย
ก็ดินนุ่มดีดีได้ป่ะทิน
ดินนุ่ม
อุ้ย ดินมันนุ่ม
นั่นล่ะมันสิได้เป็นในหลายๆเนาะ
พ่นบ่เป็นพ่น พ่นพ่นนั่นนุ่มไปหมดเลย
โอ้ยมาบอกเป็นตะมันถึงเนาะบาดนี้หน้าบีแล้วว่าใส่ปุ๋ยนี่แล้วดินนุ่มๆว่าซั่น เหมาะสำหรับที่เฮาสิใส่ ปลูก
ไปรับจ้างมีแดง
บักถั่วดินถั่วลิสงเนาะค่ะเนาะ ยายสิก็สิเป็นคน
ไปไปฉีดยาบ่ได้ของหน้าเมเตรียม
หยอดปุ๋ยรองพื้น
ฮะ
หน้าเมเตรียมไปยังก่อน
กำปุ๋ยรองพื้นไว้
ไปฉีดที่หญ้ามันให้เพิ่น
ตาวัดก็สิเป็นคนหยอดปุ๋ยไว้หยอดใน ตามตาวัดไปดูหยอดตอนหยอดใน ไปพ่อครับตาวัดเป็นผู้หยอดในค่ะ ตาวัดใส่จากในเนาะถามมึงดูตาวัดใส่จากในค่ะ
ใส่แต่ว่าใส่จังในต่อขุมเนี่ย
มีสามใน
ต่อหลุม สามใน
สามในขุดหลุมไปแล้ว
อ๋อสามในคือใส่สามในล่ะตะวัด
เออซ้ำนี่ละคันหลายตัวหลายมันที่เนียนกัน
อ๋อ
ใส่สามในวิธีปลูกไปยังไงตอนนี้
อ๋อ จ้า
หยิบลงแล้วก็ถมปั๊บล้วน มันไม่ได้เจอโจ๊กอยู่หรอก
จังไดอันปูคุณแรกขายดีบ่เนาะบ่บอกสู้อันให้พี่น้องเขาฟังเนาะ
อันนี้ก็ เอาไปขายแล้วก็ ขายดีดี
ขายดีจะว่าได้มาปลูกใหม่ติ
จนได้ปลูกไม่ละที่แรกก็ปลูกข้าวขวดเอา เงี้ยไปทั้งข้าวคน ที่แรกก็ปลูกข้าวขวดทั้งพุ่น ข้าวขวดเบิดแล้ว ขายดีข้างหลายก็เลย ก็เลยมาปลูกถั่วดินตัวบัดนี้ ถั่วดินก็ขายดี คนก็สั่งหลายก็เลย
นึกได้ยินข่าวว่าบ่พอกัน
บ่พอกัน
เลยได้มาปลูกใหม่
ผู้นั้นก็ ห้าสิบผู้นี้ก็ สี่สิบสามสิบเรื่องที่ละ
แฟนครับก็เลยเรียกร้องหลายๆก็เลยมาปลูกอีก
อืม แฟนขับก็เลยว่าปลูกอีกเด้อกันว่า ง่าย
นี่ล่ะเขาก็เฮ็ดจังซี่ล่ะค่ะวิธีการปลูก คิดเอาเองล่ะ <laughs> ยายศรีก็คิดเอาเอง คิดว่าเอ้าเอาปุ๋ยใส่ห้องก้นไว้จักหน่อยนะเปียงก็สิ หัวดกแท้ซั่นเด้
คือสิคือสิเป็นต้นงาม หัวใหญ่
ต้นก็สิงามหน่วยก็สิใหญ่ แล้วก็ดกพร้อมสิเนาะนี่เนาะ เห็นแต่เพิ่นเอาใส่ห้องพื้นมันสำปะหลังอ้อแต่มันสำปะหลังก็ยังเป็นหัว บักถั่วดินมันก็สิบ่เป็นหน่วยดีอยู่บ่ มันก็อยู่ขี้ดินคือกันแม่เนาะ อือ ก็เลยกำใส่ปุ๋ยก็บ่แพงดอกบ่แพงคือปุ๋ยอัน ไอ้ปุ๋ยเคมี
ชีวภาพปุ๋ยเคมี
ปุ๋ยชีวภาพถุงละร้อย ใส่ปุ๋ยถุงหนึ่งกับพันธุ์ถั่วดินอีก สองสามร้อย มาขายก็ได้ เงินเกือบสองพันอยู่เด้เนาะบ่ลบทุนดอกค่าแรงบ่ต้องคิด
อืมค่าแรง
เกษตรอ้อยเนาะแอ้แงะ บ่ต้องคิดค่าแรง
ว่าสิปลูก
คือเฮ็ดแล้วมีความสุขก็เฮ็ดไป
ว่าสิปลูกเล่นเล่น ได้เงินอีหลี
ว่าสิปลูก เออมันเลยเป็นตะมันอยู่ พอดีก็เลยมีไร่นาไร่นี่ไร่ว่างอยู่ไร่หนึ่ง อ้าว นี่ยายสินก็สิพามาพบกับ เกษตรอ้อยเนาะแอ้แงะ เกษตรทั่วทิพย์ทั่วแดน มื้อนี้ยายสินมีหลานหน่อยมานำ เรามีตังกามานำโอ้ยปล่อยหลานข่อยตากแดดเออ มื้อนี้เอามีตังกามาด้วย มีตังกาอยากขี้แตกๆอยู่แตะบ้านหลายเส้ง มื้อนี้ก็พบกับเกษตรอ้อยเนาะแอ้แงะซ้ำนี่ก่อนนะคะเนาะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดเสรีเนี่ยเด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อโอ้ยหลานข้อยก็ยังร้องดิน <laughs> เอาเอาสวัสดีค่ะก่อนคุณสวัสดีครับก่อนสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ สวัสดีครับ